เค
เอ้ย เธอเธอมีแฟนยังอะ ฮัลโหล เธอ ฮัลโหล โสดเหรอโอ้ อยู่อยู่มออะไรอะอยู่มออะไรอะทำไมไม่ไม่พูดอะไม่ไม่ไม่เป็นไรอะไม่พังปะ
ไอ้น็อตคัดลอกให้กูหน่อยนะ
อยู่มหกอ๋อ
คัดลอกให้กูหน่อยนะ
ขอขอขอชื่อเฟซหน่อยดิขอชื่อเฟซหน่อยดิ
คัดลอกให้กูหน่อยดู
ฮัลโหลเฮียกดตัวซีด้วยไอ้สัส
ไม่ได้เลยสัตว์
อ๋อขี้เกียจเหรอบ้านบ้านบ้านอยู่จังหวัดอะไรอะ
ไอ้น็อตไม่ได้
อุ๊ยบ้านอยู่จังหวัดอะไรอะบอกเราหน่อยดิ ทำไมไม่พูดอะ ทำไมพูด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 หน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่อยากพูดอะ
นี่
ไม่อยากพูดแต่ก็พูดแล้วว่า
แล้วมีแฟนอยากจีบได้ปะเนี่ย เฮ้ยหลบไปดีเฮียมายุ่งกับแฟนอะไรมายุ่งกับแฟนกูไหมไป ตั้งชื่อคล้ายกูนะมึงไอเดียว
อ้าว
ไปอ้ำหลบไป
เดินเข้าไปในศาลา
เธอไม่ต้องกลัวนะถ้าเธอไปเล่นกับเรา ถ้าลูกกระสุน <laughs> ยิงมาเราจะรับแทนเธอทุกลูกเลย
ฮัลโหลรับโดเนทของค่ะ
แล้วถ้าถ้าถ้าเราให้ของเธอเป็นแฟนกับเราป่ะเราให้ แอล เอส กระบอกอย่างเงี้ย เอาเปล่า ไล่เมงเฮียไปมึงมาปั๊มคอไอ้เนี่ยไปกูถ่ายคลิปอยู่นั่นจริงกูให้กูลงเดี๋ยวกูลงกลุ่มมึงโดนมึงโดนแน่มึงอะบินแน่ไอ้เมง ถือปืนเฮียอะไรมึงนี่ถือ แอล เอส มึงอะถือ แอล เอส อย่างเงี้ยถือเป็นดาว กูปิดใหม่มันอยู่บอกว่าอ๋อเฮ้ยพูดดิบ้านมีไม้ปะเนี่ย เดี๋ยวเรามานะจบจบที่รักดูแลตัวเองดีๆนะ ว้าวเฮียมึงไอสัตว์แล้วก็ทีมนู่นหรอก
ไม่ตบตา
รักนะจุ๊บจุ๊บ
กูก่อน